เฮ้ยไม่ชินเมาส์คีย์บอร์ดเลย
เปิด
เมาส์คีย์บอร์ดคือยังไง
เมาส์คีย์บอร์ดของ ร้านเกม
อ๋อไป ก็นึกว่าเมาส์ในคีย์บอร์ด
<laughs>
ก็งงไว้
กู งงอะไรวะอีตัก
พี่ทักทำอะไรก็ผิดแต่วันเนี้ย
อ้าว
Stop it already!
<laughs>
หัวอะไรตูด สวัสดีครับ <laughs> เออคอนเทนต์ดี
ต้องเอาพี่แพรมาทะเลาะ
เออ
เกลียด
ตัวคอน
เกลียดเกลียดอันเนี้ย <laughs> ไม่มึงไม่หยิบอันนี้
หยิบอันนี้ด้วยไอ้ตากูไม่หยิบนี่นี่
ด้วย <laughs> เออเนี่ย โอ้โหคนนินทา
อะไรก็หยุดสันดานเราไม่ได้ ฆ่า Charger ได้ไงวะ
ไม่รู้ไฟปะ
ขอฮิวกันวิทย์โอ้ โห
Don't piss off the witch.
โอ้ยนี่ไงกูเลย
<laughs> ตีตักโดนเฉย
<laughs> แล้วกูเข้ามาคนแรกกูไม่เห็น
<laughs>
แล้วกูหัน
อะไรวะเนี่ย
พี่คือพี่ชินเงียบกริบเลยอะ
<laughs> ไม่รู้กูไม่รู
เลย ไม่บอ้ก
พี่
อ่ะ
อะไร
พี่อ่ะ
จะบอกว่าตามใครไม่ตาม
มันเจ็บนะเว้ย
ปืนลิง
We're near a safe house.
อ่า อ่า
Nice.
ใครมัน
ปิดเปิดประตูให้ทุกคนเลยนะพี่
<laughs>
มึงเป็นพนักงานต้อนรับปะ
ไอ้ลอสมึงวิ่งมา
หลุย
ได้
คือพี่มันไม่หลุยนะพี่มันร้อนมันร้อนให้โอ๊กอะ แล้วพี่ชินเปิดประตูตาเอ๋แล้ว ทำไมโอ๊กโดน
Weapons here.
ไม่ได้เปิดมันทุบประตู <laughs> กูไม่ได้เปิดด้วยครับ
On, stop!
อะไรประตูมันพ้นชินเลยนะ
ไหนวะ
<laughs> แทงแทงแทง
มีไฟไหม
แทง ก็ปาอัดหลังไปแล้ว ถอยยาวพี่ถอยยาว ถอยยาว
ตามใคร
ถอยยาว
ไม่มันไม่ไอ้นี่กูอ่ะมันไม่มุดกูอ่ะ
ไอ้หลุยยังอยู่ข้างหลังอยู่เลยพี่อย่าปิดประตูบอด
<laughs>
ปิดใครก็ปิดได้พี่แต่อย่าปิดบอด
ไม่รู้กูปิดหมด
ไม่เอาไม่เอา โอ๊ยโอ๊ย
เปล่า
โอ๊ย นี่แหละ
อย่ารีบวิ่งพี่มันเร่งเฟส
เฮ้ยขอบคุณนะ
Watch where you're shooting!
Guys, get inside! Cover me!
อีนี่ที่รอนะ
Get in. Ah.
อะไร
กูรู้แล้วมึงจะทำอะไร
โอ้ย
Sweet!
ปิด
เข้าบ้านพี่เข้า บ้านเข้าบ้าน
Well, this looks dangerous.
ในบ้านวะอ๋อ
เอาบ้าน กูรีนะเข้าบ้าน
เข้าบ้าน
Hurry, get to the farmhouse!
พอบ้านแม่บ้าน
พี่มองให้โอ๊กโอ๊กมองให้พี่พี่
กูดูตัวไม่น่ามีใครรอด
กูยืนมองหน้าบอท
เอ๊ะแทงล้ม
เย้รอรถเลยกู หน่อยว่ะโยกเข้าร้านเกมเนี่ย เขาจำกัด
เออทำหัวแล้วก็คิดนานอะแล้วกูคิดในใจ ทำไม ช้าจังอ๋อไม่ใช่เรา
เออ
ทักรีบเข้ามาดิพี่
อืมครับเข้าไป
เป็ด โอ้โหใครแม่งปิดประตูวะไอ้บอท
แต่จะไม่พอ
โอ๊กพี่มุมโอ๊กคือพี่ชินแบบง้างมืออะ ง้างมืออะ
หน่อยวะ
รอดูเลย
โอ้ย โอ๊กขอโยนถังเพลิงก่อน เฮ้ยพี่เอาถังเพลิงคืนมา
Everyone inside!
ไหนอยู่ไหน
เมื่อกี้โอ๊กโยนเข้าไปแม่ง
ยืนดูเลยอ่ะกูเข้าคนแรกกูแบบมา ยืนดูฉันหน่อย
เออ
แทงแทง
ไหนแทงวะ
นี่ อย่าตาม
อ๋อเจอละ
โดน
Weapons over here!
Hunter หลัง
Grabbing a machine gun.
Hunter หลัง ฮันโอ้โหแม่งเอ้ย
โอ้โห ปิ๊บปิ๊บ
Molotovs over here!
smoke
ไม่รู้ ไหนไหนไหนหันหน้ามาหันหน้ามา อยู่ไหนวะนี่นี่นี่ ตีแม่งเลยเหี้ย
Check that house for some.
วะ
มันดูน่ารักอ่ะหมอตีนะเอ้ย
โอ้ยพี่
อะไร
ยังวิ่งตัดหน้ามาไอ้นี่นะ โอ้แม่งไม่แปลกทำไมยิงเพื่อนเยอะอะ
Rifle is mine.
A machine gun.
ทำไมอ่ะ
คือพี่แม่งวิ่งตัดหน้ามาปิดเพื่อปิดประตูโอ๊กอะ
กูยิงอยู่แม่ขาอีชีก็เข้ามา แบบนะ
เกินความสามารถวะ อะไรแบบเนี้ย
โอ๊ยนี่ไงมึงเอาหัวเข้ามาทำไม
เฮ้ยอะไรโดนอะไร
Stop it!
สั่นแรงนะ
อีกแล้ว
ไอ้นี่เอลโมเอลโม
แม่ง
เปิดได้ยัง
โอเค โอ้ยพี่
ไม่
Smoker มันอยู่ข้างใน โอ๊ตก็จะหิวพี่ชินก็ปิดประตูเด้งไปเด้งอยากเห็นมุมโอ๊กอะปิดประตูอะพี่ต้องช็อตพี่ชินวิ่งตัดหน้าเพื่อปิดประตูอะ
กูก็อยู่ทุกอย่าง
โคตรโป๊ะอะ พี่
ขึ้นไม่ได้อ๋อ
คือยิง ยิงซอมบี้อยู่
มึงนี่นะสักที
<laughs> อะไรสักที
ได้
<laughs> กูหิวดี กว่า
Cover me!
ไม่รู้เพื่อนหมั่นอะไรกันทุกคนดูดิ
อย่ามา
อ้าวอ้าว มาเร็วตา เอาละกูเกิดอะไรกับกูเลย
โห แตกสาม เมื่อกี้แม่งสไตล์สวยจัด
อืม
Everyone in here!
โอ้ย
ใครปิดประตูวะ
ไม่รู้
เฮ้ยอืม
ชัด โอ้ชัด
จะหลบ
ฮันเตอร์ฮันเตอร์หลัง
กูช่วยตักปุ๊บกูโดนไอ้เหี้ย
ตัวรถถังมันขับได้ปะวะ
ไม่ได้
ได้
เคยขับปะ
ไม่เคย
ไม่เคย
รถถังมันจะมีรถถังปะ
เออนั่นแหละ
ไม่มีอะขับไม่ได้นะ
อืม
เออไม่ได้ดิ
โมโลตอฟเยอะจัดอะ โอ้ยออกไป
อืม
<laughs> กูตบหัว ไม่มันมึงเดินเข้ามาใกล้ปุ๊บมันตบหัวมึง <laughs> ดังเพลงเลย
ต้องโดนมึง ไอสัตว์ หนีเฮียนี่ดื่มน้ำ
อีแค่นี้ ริมน้ำอยู่ริมน้ำ
ไม่ว่าตัวเฮีย
Let me heal you.
จับแม่ง <laughs> เอาให้ตาย ไอ้หลุยแม่งฆ่า Charger เต็มเลย
เออเหี้ยเนี่ย
เอา
โอ้ยหลุยปะเมื่อกี้หลุยพูดว่า
นี่ขนาดกูยิงเพื่อนเยอะกูยังไม่เท่าไอ้ตัก
โอ้ยก็มึงอะเอาตีนมันเข้าเฟรม
พี่คือพี่ตักอะอกขอยาพี่ยิงโอ๊กมาสองนัด
เออมัน
อย่าใช่ไหมปัง เออเลย
ยิงซอมบี้อ่ะไม่โดนนะระยะนั้นอะ
<laughs>
ระยะ คาบ้านเนี่ย ยิงเพื่อนมันโดน
ชอบพี่ชินอะเฮี้ยจริง เดินตัดหน้าให้โดนยิงแล้วก็แบบปิดประตูอัด
ใครทำ
คนเดียวอ่ะไม่ต้องพี่ไม่ต้องพูดอ่ะ
ยังพูดเลย
ไอ้หลุยโอ้โห
ยังพูด
ตัวดีเลยไอ้หลุย
หลุยแต่ชื่ออะ
เอา
KC นะ